ถ้าดูแลวชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานนะก็คือพี่จะแจก ID นี้ไปเลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยว ก่อนที่เรามา แนะนำ กติกากันนะเราก็มาให้ดูตัวละครกันก่อนนะ ก็จะประมาณนี้ ก็พอไปเล่นได้นะเอาไปสานต่อได้สบายนะเพราะมี EX อยู่ตัวเดียวนะก็คือเป็นอาคาอิยุทธ นี่ก็ ค่อนข้างจะสานต่อได้สบายนะสำหรับ ID นี้นะนี่ เอาไปปั้นอุลติได้สบายนะ แล้วก็มีเพชรอยู่42เพชรนะเป็นระบบ iOS นะครับผม นี่ ตัวก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยอยากเล่นตัวนี้เลเวล100ว่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อรหัสใหม่มารีวิวให้นะทุกคน ส่วนรหัสนี้ก็แจกให้ FC ไปเลยนะ นี่ ก็ตอนนี้เลเวล32นะ เหรียญเดี๋ยวพามาดูเหรียญก่อนเหรียญก็ไม่ค่อยมีนะ ดูยังไงวะ แป๊บหนึ่ง ลืมทุกคน กดอันนี้ไปก็ได้นะไม่ใช่ นี่ เหรียญก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยว เนี่ย ก็พอมีพอเล่นนะ พอเอามาเล่นได้นะทุกคน นี่ ก็มีค่อนข้างจะเยอะอยู่ ทำต่อได้สบายนะ สำหรับ ID นี้นะ ก็ใครอยากได้ก็กติกาก็ง่ายๆง่ายมากๆนะครับผม ก็คือ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ ไว้ในเพจนะเพจของพี่นะครับผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะ ก็แค่ทุกคนกดติดตามช่องของผมนะแล้วก็ ไปเม้นใต้คอมเมนต์ที่ผมไปโพสต์ไว้นะว่าจะแจกรหัสนะครับผมแล้วก็ โพสต์หน้าที่ทุกคนแคปเป็นหน้าช่องพี่นะครับผมว่า ได้ติดตามช่องนี้แล้วแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ รออีก3วันนะ3วันแล้วก็ ผมจะเอารายชื่อของทุกคนนะที่แบบมาเม้นไม่รู้ว่ามีน้อยหรือมีเยอะนะก็เอามาเขียนในกระดาษแล้วก็พับใส่ ใส่กล่องนะแล้วก็มาจับนะว่าจะได้ใครนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามก็ ติดตามใหม่แล้วก็มาเล่นกิจกรรมได้เลยนะครับผม วันนี้ คลิปน่าจะออกประมาณวันจันทร์นะครับผมก็มาเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นวันพุธนะ ก็ รอดูนะครับผมว่าจะได้ใครนะก็ใครมาเม้นไว้แล้วก็ รอผมทักไปได้เลยนะครับผมวันพุธนะ เวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทักไปนะ ผมจะทำ เขียนชื่อไว้นะใครที่แบบมาเล่นกิจกรรมนะง่ายๆนี่ แค่แบบ แคปหน้าที่แบบทุกคนมาติดตามช่องของเรานะแล้วก็ ไปโพสต์หน้าที่ผมไปโพสต์ไว้ในเพจนะว่าได้ติดตามเลยนะใต้คอมเมนต์ ก็แค่นี้ง่ายๆนะครับผมใครอยากได้ก็ไปโพสต์กันเยอะๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะลาเพียงเท่านี้นะรหัสนี้ก็แจกให้น้องๆไปนะครับผมนี่ ใครอยากได้ก็ไปเม้นเยอะๆนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่วงนี้ไปเรื่อยๆนะเราจะทำแบบเรื่อยๆนะเดี๋ยวไปซื้อรหัสใหม่มาก็ ทำแบบนี้แหละเอาไปรีวิวให้เสร็จก่อนแล้วก็มาแจกกันต่อนะครับผมก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะก็มี ID แจกเรื่อยๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม เจอกันนะครับผมว่าจะได้ใครนะเดี๋ยวได้ใครเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมโอเคเจอกัน